โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดนี้นะครับ ก็ ชุดนี้มีชื่อว่าดราก้อนแก๊งนั่นเองนะครับ เป็นชุดของตัวละครผู้หญิงนะ ลายก็มีประมาณนี้เลยนะ จะมีมังกรนะตามเสื้อนะครับ ก็เหมือนเป็นชุดวอร์มๆหน่อยๆอ่ะ ฮิปฮอปหน่อยๆนะ ก็จะเป็นแบบลายตัดทะเล แล้วก็มีมังกรรองเท้าก็จะมีแบบสีทองๆหน่อยๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด3ชิ้นนะครับ ก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้านะครับก็ประมาณนี้เลย ส่วนผมก็อันนี้คือคนละเซตกันนะ ผมใส่เฉยๆ แต่เซตจริงๆมันมีแค่3เซตนี้ไง แค่3อย่าง โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมดีกว่านะครับ ว่าชุดนี้พอเข้าไปในเกมมันจะเป็นยังไงนะ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ได้ซ่อนเกาะอ่ะ โอ้โห โคตรเสียดายเลยนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เข้าห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาในเกมดีกว่านะ แล้วก็เราจะมาดูนะครับว่าเบอร์3จะอยู่รอดได้สักกี่นาทีนะครับ โอ้ผมอุตส่าห์โยนหัวไปให้เบอร์2แทนที่จะมาด้วยกันเบอร์3ยังแยกทาง อย่างนี้กดคนเดียวไม่ดีกว่าหรือ โอ้โห ดูไปลงสลงสีโคตรไกลเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าคนมันใจอะเนาะ ใจไม่ดูเวล่ำเวลาเลย <laughs> โห แต่ตานี้ผมอยากเล่น sniper มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเราไปหา sniper มาเล่นกันดีกว่านะ กับ หญิงแกร่ง ชุดดราก้อนแก๊ง แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าชุดนี้มันซ่อนไอ้นี่จะดีมากเลยนะ ซ่อนเกาะให้อ่ะ ผมว่ามันจะดู OP มากเลยอ่ะ เพราะชุดมันก็น่ารักอยู่แล้วนะครับสำหรับชุดนี้ เสียดายจริงๆเลย อย่างว่านะครับ ไหนๆก็มาเป็นชุดฟรีไง เขาก็เลยทำฟรีๆมาซะเลยทีเนี้ย <laughs> โอ้โห เวรกรรมโคตร นี่ได้เหรียญเราก็มาแลกเกาะก่อนละกัน ขอเวลาอีกไม่นานในการหา sniper แต่ขอสักหน่อยเถอะ <laughs> อย่าให้มันนานเกินรอนะ เพราะถ้ามันยืดเยื้อเกินไปผมว่ามันจะไม่ดีนะครับสำหรับในการที่เราจะเอา sniper มาเล่นไง late game อะเฮ้ย late game มันก็ดีอยู่ดีวะ มันเกี่ยวอะไรกันเดี๋ยว มันก็ดีตลอดนะ อุ้ยฝั่งนู้นเหมือนจะเจอ sniper นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้นะ นี่ sniper กระบอกแรกของเราในเกมนี้ คาของแต่งกับลูกกระสุนอีก10นัด รวมที่อยู่ในปืนก็อีก5นัด ก้าวหน้าสู่หากระบอกต่อไป แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับชุดนี้ ผมว่ามันก็ดูดีนะ ดูดีเลยแหละสำหรับผมอะ ขอเถอะ sniper เอ้ย นี่ไง อ้าวโธ่จ้าเอ๋ โอ้ตานี้ผมว่าชนะแน่เลยว่ะ ผมมี sniper 2กระบอกแล้วอะ <laughs> แค่นี้ก็ OP จะไม่รู้ยังไงแล้วนะครับ ตานี้ แบกได้สบายน้องชาย ใจเย็นๆนะ เฮ้ยเบอร์3มันยังไม่ตายเหรอมานั่งแอบหรือเปล่าวะ <laughs> ถึกทนจริงๆเลย ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยก็ต้องตายมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะผมก็กดจัดแรงนะครับไม่ได้ไม่กดจัดแรงนะมันจะไปสู้เขาได้ยังไง แต่ผมไม่ชอบเลยเวลาเมาชอบหลอนเนี่ยแบบเล่นแล้วน่าหงุดหงิดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะ <laughs> เราก็เล่นของเราไปแล้วกันขอแค่ตอนบวกอย่ามีปัญหาก็พอ นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมเมื่อกี้ผมถึงไม่เปลี่ยนเป็นบาเลต ผมต้องบอกเลยว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นบาเลตแล้วผมจะฟาร์มหาเหรียญทำไมอะเฮ้ยเป็นไงล่ะการคิดอะ คือผมกะจะเอาเหรียญไปแลกที่หลังนะครับ คือผมเวลาเพื่อนมีปัญหาเพื่อนตายผมจะได้ไม่ต้องชุบเพื่อนไง <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ ไม่เป็นไรครับยังไงผมว่ามันก็ชิวๆนะครับเราก็เล่นๆไปเรื่อยไปเปื่อยดีกว่านะ เพราะเหรียญตานี้มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับไม่ได้เยอะธรรมดานะเยอะจะจัดเลยอะ เฮ้ยเบอร์3มันยังไม่ตายอีกเหรอ นี่มันตายแล้ววะ นี่ไง โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำ แม่นยิ่ง <laughs> ต้องบอกเลยแม่นซะยิ่งกว่าอะไร คนอะไรมันจะอยู่ได้ยานขนาดนั้นคนเดียว ผมบอกเลยนะครับยังไงจัดแรงมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับในการเล่นคนเดียวถ้าไม่คมพอ บาเลต ไอวอ สมบูรณ์แบบ ผมบอกแล้วผมเก็บเหรียญมาเพื่อแลกบาเลตถ้าเก็บกับพื้นมันธรรมดาเกินไป เห็นไหมเบอร์3ก็ต้องมาลำบากเพื่อนในการชุบอีกนะครับโอ้โหเห็นแล้วมันน่าขัดตาจริงๆเลยเชียว โอ้โห ทำไปเล่นไปฟาร์มไปฟาร์มมาก็เหลือแค่31คนแล้วนะครับเนี่ย แป๊บเดียวก็จะหมดละ เป็นไงล่ะ <laughs> ใจถึงแต่ลำบากเพื่อน เพื่อนต้องรอชุบ แต่ผมว่า38นัดมันน้อยเกินไปว่ะลูกกระสุนนะอยากอุ้ยเจออีกก็ถือว่าดีอยากได้สักประมาณ 60-70 นัดอะจะได้ยิงยาวๆนะครับ ฟาร์มไปเพื่อนฟาร์มไปตรงนั้นยังไม่ได้ฟาร์มไม่รู้ว่าเพื่อนฟาร์มยังแต่ผมยังไม่ได้ฟาร์มนะ <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกเก็บไว้น้องชาย ของพี่เยอะละ <laughs> ผมว่ายังไงเอ้ยเพื่อนนี่ไงกำลังจะพูดเลยว่ายังไงก็ต้องมีคนมา ถึงเวลาที่กองโจรต้องได้ทำงานแล้วครับ sniper เก็บเสียงของผม
ช่วยด้วย
ใจเย็นเพื่อน จะให้ทำอะไรได้วะเนี่ย อยู่สกายเลย ผม
ช่วยด้วย
มาอยู่สกายเลย คือเราต้องหาจุดของศัตรูก่อนนะครับในการที่เราจะยิง ตอนนี้ผมกำลังวิ่งแล้วก็กำลังซูมเล็งอยู่ว่าศัตรูนั้นอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่เจอเลยนะครับ เอ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนแน่เนี่ย เฮ้ย เบอร์2อ่ะนำไปดิ เดี๋ยวเราล็อกให้ว่ะ ว่าโถ เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ อู้ยิงเบอร์3เกือบตายเบอร์3เนี่ยไร้ประโยชน์จริงๆไม่เป็นไรเพื่อน เบอร์2กำลังชาร์จไปน่าจะไหวอยู่ เราต้องเอาใจช่วยอย่างห่างๆนะครับเพราะเราเล่น sniper นี่ไงจังหวะนี้แหละถือว่าจัดว่าใช้ได้อยู่ ล้มหนึ่ง โอ้โหดีเลยว่าได้ snipe ได้ลูก snipe มาต่อชีวิต เอ้าเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ โอ้โห เกินไปว่า ล้มสอง ต้องตั้งสมาธิหน่อยนะครับเพราะช็อตอย่างนี้มันเล่นยากเฮ้ย แตกสาม ข้างบนก็มีนะครับเนี่ย มันก็จะตึงๆหน่อย sniper 2กระบอก เอาดิ ต้องรอซุ่มโป่งนะจังหวะนี้ เฮ้ย สวย ถือว่าได้อยู่โอ้โหแม่งจะมาชุบกันด้วย อ้าว งง งงจุง อะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราชุบให้เอง เฮ้ย โอ้โหคือเขาไม่หมดตี้นะครับเฮ้ยมันเยอะจังวะ เดี๋ยวผมต้องแบบเรียกสหายกลับมาก่อน เรียงคนเลย เบอร์3ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับให้อยู่อย่างนั้นไว้ก่อนแม่ง จะตายเยอะเกินไปละ ใช้โควต้าคุ้มเหลือเกินแม่งคุณประโยชน์ก็ไม่มีเลย <laughs> เล่นทีมจริงวะนี่ โอ้โห ยังเหนื่อยนะผมพูดเลยแม่งอย่างเงี้ย แต่ลูกกระสุนผมค่อนข้างน้อยมากนะครับตอนนี้เห็นไหมผมบอกแล้วลูกกระสุนมันต้องใช้เยอะนะถ้าเล่น sniper 2กระบอกอะ ขนาดที่แรกผมมีประมาณ 40-50 นัดนี่ยังไม่พอเลย โลมิเกล ไม่ต้องเล่นไหมดู <laughs> อย่างเดียวไหม <laughs> บางช็อตอุ้ยชุบอีกแล้วน่าจะได้อยู่นะครับช็อตนี้ ตายซะ โอ้ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเรามี Delivery เรียกฟรีส่งถึงที่เมื่อจ่ายเงิน ผัดกันนะครับ พอแค่นี้ผมก็ชุบไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห ลูกกระสุนอีกแค่ไม่กี่นัด คือเบอร์4เขามาพลาดเองนะครับโอ้โหต้องทำใจแล้วกัน ผมก็นี่ไงออกเลยว่าแล้ว <laughs> โอ้มีเพื่อนติ๊กให้ด้วย สวย ดีมากน้องชาย รู้สินะว่าพี่คือตัวแบกของทีมอะ <laughs> ถึงก็ต้องเอามาประเคนให้เลยนะ เอาไปไอ้วอพี่มีเยอะแล้วน้อง16ลูกเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ทำเป็นเล่นไปไอ้นี่ผมก็เยอะมากด้วยนะเหรียญอะ เขาเรียกว่าเหมาหมด
A few moments later.
โรงงานฮัลโหลบอย ไม่มีคนเลยนะครับก็อัปเดตสกอร์ไหม ตอนนี้ก็ล่อไปสัก ผมไม่รู้อะน่าจะ10กว่านาทีแล้ว ก็เหลืออีกแค่9คนแล้วตี้ผมอีก3คน ก็จะเหลืออีกเท่าไหร่อะ6คน วิ่งเช็คหน่อยละกัน ล้มโอ้โหแล้ววิ่งแยก <laughs> ใจมันได้จริงๆวะ เฮ้ย โอ้โหตายยากจังวะ ตายไม่ยากหรอกแต่ยิงไม่โดนโอ้โห ยิงต้องนานแม่งว่าวทางแท้ ว่าวทางน่าน โอ้โหโคตรว่าวเลยนะครับยิงไม่โดนสักที นี่ไงมอบซะน้องชาย ตายให้หมดอะจังหวะเนี้ย เฮ้ย ผมยิงใครได้อะน้องผมทั้งนั้นอะ <laughs> แม่งอ่อนกว่าไงเลยเรียกว่าน้องหมดเลยตอนเนี้ย เฮ้ยเบอร์3ก็ยิงให้หน่อยไม่ได้หรืออ่อนอย่างเราว่าโอ้โหต้องให้เคลียร์เองตลอดเลย โอ้โห ผมว่ารีบเข้าไอ้โรงเรียนไปมันจะเล่นยากนะครับเราต้องมาดูเชิงข้างนอกก่อน เพราะลูกกระสุนเราไม่ได้เหลือเยอะนะเดี๋ยวมันจะแบบบุกเข้ามาเยอะเกินไง เดี๋ยวยิงไม่ทันยิงไม่ได้ โอ้โห โทษทีน้องไอวอลพี่มีเป็นลังอะ <laughs> ไอวอลพี่มีเป็นโหลอะ เฮ้ยเหมือนข้างหน้าผมก็จะมีด้วยนะ นี่ไง ไหวอยู่แล้วผมว่าต้องใจเย็นๆนะครับ บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครหรอก เฮ้ย เกินเกิน เกินเกินเกินจังหวะเนี้ยเกิน <laughs> เอาชนะแล้วเหรอ แม่งกระโดดออกมาแล้วกลับไม่ได้โอ้โหสภาพ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเขาพลาดไปนะเพราะเกมนี้มันก็ไม่ได้กระโดดง่ายขนาดนั้นนะครับถ้าจังหวะพลาดนี่คือพลาดเลยนะเกมเนี้ยอย่าง <laughs> ดูอย่างเมื่อกี้นี่กระโดดออกมาแล้วกลับไม่ได้นี่คือโคตรซวยอ่ะคือโมเมนต์โคตรแย่คือเขาไม่พร้อมที่จะสู้นะครับเขาก็เลยที่จะกลับนะครับแต่เขากลับไม่ได้แล้วไงพอเขาเจอผมแล้วผมยิงสไนใส่ด้วยอ่ะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดดราก้อนแก็งค์นะครับก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ